FC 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 ที่ฮอน FC ฮอนยังจับ
มาถึงน้องเลยเสียงดัง
แต่มายืนฝั่งนี้นะ มันบังอ่ะแบบ
กองเชียร์เยอะที่ไหน
กองเชียร์เยอะ
กรีดมันออกมา
จับเวลาไหมล่ะ จับ เจ้า อืม เรียกกันด้วยเรียกกันด้วย
ด่างแชมป์
เรานู่นไปยืนด้วยกันไปนู่นไปยืนด้วยกันไปนู่น น่าเครียด นี่ ดีดีมากดีมาก เสียงดีมาก
สมาธินะเฮ้ยสมาธิ การทำแน่ลิง ลื่นลื่น บอกไฟฟ้ามา
เรา6 โมงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย save ฟรีคิกหน่อย save ฟรีคิกหน่อย
แย่โกโก้
ดีลงดิ โอ้ยดู
หน้าตึงจัด
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
ถ้าเบอร์10กูได้กูโดนอีกแล้ว
ใช่ไหม ดีแล้วจ่ายแทนไปก่อนนะ บอกยังไม่มีอัดฉีด
มันอยู่บ้านลุงรอดนะครับ
อืม สกอร์นำ 1-0 อืม สนามลื่นมาก อืม อืม
เหลืองฝั่งเขาได้เหลืองใช่ไหม
อืม เหลือ3-2อืม อืม เอาไหมเอาไหม เสมอ
ทำไมเป็นสองอ่ะ
เสมอไม่ใช่เหรอ
มันต้อง1-1ดิ
1-1
มันต้อง1-1ไม่ใช่เหรอ
อืม
1-1เนาะ แค่1-1ดิ
ไม่ใช่2-2บอกน้องดิ
2-1
2-1สกอร์จะเป็น2-1นะไม่ใช่2-2นะเราขึ้นนำ2-1
2-1ไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ใช่จ้ะ
บอกตัวเล็กเปลี่ยนสกอร์หน่อยครับเนี่ยข้างนี้มันได้1 2-1อ๋อ เพื่อเหรออ๋อ นึกว่าไฟสกอร์นะ ไม่ได้ยิน เอาใครมองเอาใครมองเอา2-1
อืม สาม เออ โอ้ ใจจะวาย
กองเชียร์หัวใจจะวาย
ดีนะมันสูง
โกสูงด้วย
เออประตูแบบโคตรสูงอะ ใจจะวาย
พี่พีทร่างทองหง
อืม ซ้ำ โอเค
โอ้ตื่นเต้นเว้ย
เด้เด้เด้ น้องเด้เออวันนี้มาวะ ไปไหนต้องพกไอ้แบงค์ไปด้วยนะเนี่ย <laughs> เออกำลังใจพี่โหน่งเลยนะเนี่ย
สั่งพี่โหน่งได้
ขึ้นนำ3-1
สั่งพี่โหน่งมาเนี่ย
สกอร์เดินใจเย็นอยู่เลยสกอร์ไม่เห็นน่ะ
อืม
เอาน้องไม่ใส่ตะกอ
เดี๋ยวก็จะใส่สกอร์ผิดอีกแล้ว
อืมล้มละเนระนาด
เอาเปลี่ยนด้วยนี่ ไม่หลับไม่หลับไม่หลับเปลี่ยนแล้ว
บอกแล้วให้พี่โหน่งลุกแต่แรกไม่เอาไปนัวเนีย
อืม เย้งโอ้ย ลองลอง น้องลองกันเออ โอ้ย
โอ้ใจจะวาย
เต๋าเสริมตัวรับลงไปให้หมดเลยเต๋า เอาตัวรับลงไปให้หมด เอาต้นลงไป
เนี่ย
แต่ว่าต้นเปลี่ยนจ้าบเลย เสริมตัวรับลงไปให้หมด
ลงไปลงไป หลุดแล้วหลุดแล้ว
เออ เออยัง ต้นแทนจับแทนจับแทนครับผมอ่ะ เสียฮอนลงเลย เดี๋ยวเปลี่ยนตัวรับลงไปให้หมด เอาอาร์ตออกเอาดีมลงไปก็ได้ ดีมาก
ไปเรือไป ไป
อืม เต๋าส่งดีมลงไป อาร์ตกลางหรือเปล่า ใครเล่นกลาง ต้องมีคนแทนกลาง จานแน่งเข้ากลาง เออ
เออนั่นแหละยิงข้าง
เอาโหนกออกเอาฮอนลงไป เย่งเอ้ย FC เยอะ FC เยอะ คน FC เยอะ เอ้านี่นะ สะดุดยอดยา กองเชียร์เยอะ FC เยอะ FC เยอะ
ไปครับเร็ว ไปน้ำดอกกระพุ้งจะเสีย เดี๋ยวกำลังไปเอาสายมาเปลี่ยน สายเครื่องขยายเสียง
ถ้าไม่พลาดขึ้นเดี๋ยวกูจะหลับ
ยศยิงเลยยศมีเป็น FC ให้เลย
ดูเลยทำไปเลยทำไปเลย หันหัน หัน หัน เออนั่นแหละ เดี๋ยวให้น้องพาไปให้
เย้ง
มันมีอะไรเสียแล้วเฮ้ยกูเสียตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเรื่องมวยโกงกู
จันเน่งจันเน่ง อ่ะโอเคหาช่อง เอาละ เดม เดมเต็ม
ปล่อยนอนโค้งแล้วกู จะปล่อยแม่งนอนเอา
เออ หมดยัง ใครจะลงไปอีกรอบหนึ่งอาไหม ดีมากดีมาก